เมื่อผู้ชายต้องการจะไปจากคุณเขาจะทำสี่พฤติกรรมนี้ ข้อหนึ่งเขาจะเริ่มอารมณ์ไม่ดีและโกรธคุณ ข้อสองเขาเริ่มที่จะตำหนิคุณและบ่นให้คุณ ข้อสามเขาจะหาความผิดเล็กๆน้อยๆในตัวคุณและทำให้คุณโกรธ ข้อสี่เขาจะเริ่มเย็นชากับคุณ พอผู้ชายทำแบบนี้ก็จะแสดงอารมณ์เกลี้ยกล่อมเป็นคนที่แบบว่าโมโหทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ทำไมเธอถึงเย็นชากับฉัน เริ่มแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ เขาจะรอให้คุณแสดงพฤติกรรมแย่ๆและเป็นฝ่ายบอกเลิกบอกลาคุณไปในที่สุดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะ แต่ผู้ชายนะคะเขาเริ่มที่จะสร้างแผนการเลวร้ายที่จะทำให้แฟนสาวเนี่ยเป็นคนที่ผิดและเขาจะได้บอกลาบอกเลิกไปแบบที่คนอื่นไม่ได้มองว่าเขาเป็นฝ่ายที่ผิดนั่นเองค่ะ สาวๆลองเช็ค